ไม่ต้องหรอกนิดๆหน่อยๆโอ้ยคนอื่นทำค่อยไปแจ้งดิ case study เราอะ
เส้นใหญ่ไม่โดนอยู่ละ
มาม่าพี่เปาโคตรอร่อยอ่ะ
ใช่เหรอเผ็ดไหม
อืมก็เผ็ดอยู่นะแต่เผ็ดแบบกินได้ผมไม่กินเผ็ดผมกินได้อ่ะ
ไม่เห็นแกตีรีวิวโคตรน่ากินอ่ะเห็นแล้วแบบหิวเลย
อร่อยจริงอร่อยจริง
โอ้อยากกินอ่ะแต่เผ็ดมันน่าจะกินไม่ได้ ขออนุญาตรุ่นใหญ่เลยอันนี้ ที่บ้านไม่ค่อยเคร่งมารยาท ระดับกี่โมงน่าจะ
ครับเลยอะครับ
อีก 10 นาทีมั้ง อีก6 นาที กล่อง EP ไง เอ้า อ๋อนี่ไอ้เหี้ย ฮะ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ผิดกล่องไอ้เหี้ยกูกดอันนี้นะไอ้สัตว์ มันเป็นอันนี้ได้ไงโอ้โหเหี้ย โอ้โห เฮ้ยจอมันเล็กอะมันมองไม่เห็นน่ะไอ้สัตว์เอ้ย โอ้โห ไอ้คอมมี่ไอ้นี่สัตว์ มันตอนแรกกูกดอันนี้มันแปลนี้ได้ยังไงวะ มันแปลนี้ได้ยังไงอ่ะเหี้ย โอ้ไปหมดเลย30 เหรียญน่ะ ฮะ โอ้ย น่าเบื่อ เหี้ยเอ้ย โอ้ เฮ้ย <laughs> ทิ้งแม่งเลยเฮีย <laughs> เออ ลดลบเหรอเมื่อกี้เนี่ย โอ้โหร้อนว่ะ ปวดหัวเลย เยอะ หงุดหงิดชิบหายกูก็จะรับมาได้แต่ละอันนี้อ่ะ น่าเบื่อไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
แบบว่า
มึงมีเบอร์ไอ้ที่มันมี120เหรียญปะ
ไม่มีอ่ะทำไมอ่ะ
ไม่มีเหรอหัวร้อนว่ะ
ทำไมอ่ะไม่พอเหรอ
กูไปกดผิดกล่องไอ้เหี้ย ได้มรกตไอ้เหี้ยมาก็ไม่รู้เนี่ย
ไปกดซื้อกล่องมรกตเหรอ
เออกดผิดสัตว์เอ้ย หัวร้อนเลยอ่ะ รับเหรียญ AFK ครับ
มา อืมมีไหมมีขายไหม
เฮ้ย พี่ช้าง ผมเพิ่งขายไปนี่พี่
โอ้ยหงุดหงิดไหวเอ้ย
เอ้ย พี่ชายชื่ออะไรอ่ะ เพื่อนพี่บ๊อบอ่ะ
อ่า อ่
พี่ว่าขึ้น
พี่ครับทำไม
า
ไม่ได้เป็นเพื่อน
พี่ว่าเกาะขึ้นพี่ว่าเกาะขึ้นยากไหมพี่
ยาก
อ่า
พี่ว่าผม ครับพี่
เฮ้ยได้กินรถมันลบเปล่าวะ
ไม่ลบครับไม่ลบ
รถกูหายไปไหนวะ เออเบื่อโอ้ร้อนจริงอ่ะเฮ้ย ไอ้เหี้ย น่าเบื่อเลยสัตว์ ไอ้เหี้ย
บอสทำอะไรครับบอส
เออมีเหรียญ MK ขายไหม
เดี๋ยวอะไรนะบอส
เหรียญ MK
ไม่มีครับในตัว ขึ้นก่อ
เออเดี๋ยวกูโชว์นี่มา
จัดไปครับ อ่ะ
เออน่าเบื่อ โอ้ เหี้ยเอ้ย คำว่าเหรียญเขียนยังไงวะ เฮีย <laughs> คำว่ารับเขียนยังไงอ่ะ เหี้ยเอ้ย อีดอก <laughs> โมโหไอ้เหี้ย โอ้ความหมายไปหมดเลยโอเคเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย แล้วรถกูก็หายไปไหนไม่รู้ไอ้เหี้ย ไอ้เด็กเหี้ยตัวไหนแม่งขโมยก็ไม่รู้ โอ้โหมึงโดด โอ้โห น่าเบื่อว่ะ เราอยู่ไหนพี่เคครับอยู่ไหนครับ
นี่ครับนี่ครับ
มาครับมาครับมีกี่เหรียญ
มี9 เหรียญครับ
ขายเท่าไหร่ครับ
เหรียญละ2,000ครับ
ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
แป๊บนึงนะครับ
<laughs> กูต้องมานั่งรับเนี่ยไอ้เฮียต้องกูหงิดนะเว้ยกว่ากูจะสะสมครบ30เหรียญน่ะ
18,000ครับ18,000
เลขอะไรครับ
เลข214ครับ
ผมครับเอาไป20,000
ขอบคุณครับ
กูต้องมานั่งรับเนี่ยโอ้ยน่าเบื่อว่ะเฮีย
เฮ้อบอสครับบอสบอสโอ้โอ้โอ้ใจหายหมดเลยครับ
โอ้น่าเบื่อช่วยกูด้วย
พี่ชายครับผมเบิกรถรถหายอ่ะ ทำไงอ่ะ
เบิกใหม่ครับพาวเลยครับ
กลับมายังอ่ะ
เลี้ยงหมูไอ้เหี้ย
เล่นกันไปเสร็จแล้ว
กูต้องไปเอาใช่ไหมเนี่ย
ดีๆยังไม่มา
เล่นเสร็จแล้วครับน้อง
โอ้เลี้ยงหมู
บาสไปไหนบาส
โอ้โคตรไก่อ่ะโอ้
นี่ จะได้ออก
บาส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 ไอ้บาสบาสบาสเก็บรถแป๊บนึงดิ
โอ้
บาสบาสบาสไปแล้วแป๊บนึง
งอแงอ่ะเอ้ย
บาสบาสเก็บรถแป๊บนึงดิ
ฮะ
เก็บรถแป๊บนึงดิ
ทำไมอ่ะ
กูหงิดว่ะ ไอ้เหี้ย เสกให้กูดิ ไม่ไหวแล้ว
ว่าง่าย
กูยอมเสียเลยอ่ะ
บอสเขารับ EXP อ่ะ เอ้ยบัตร EXP อ่ะ จะไปตีกล่อง
เออ
EXP แล้วไปตีโดนกล่องมรกต คนแจ้งนายกดีไหม
ควรแจ้งนายกดีไหม ไม่ควรเพราะถือว่าเป็นความผิดพลาดของบอส
โอ้โห อย่าซ้ำเติมดิ
กูเสกด้วยแล้วกูไม่สนเหี้ยอะไรละ
แม่ง โอ้ยเอาเดือดแล้วเหรอ
กูไม่แคร์ละภาพลักษณ์ส้นตีนเลยอ่ะไอ้เหี้ยปัญญาอ่อน
โอ้ย
ชิบหายเลย <laughs> ชิบหายเลย
จริงๆแล้วอ่ะกูมีเมนูแอปบินไว้กูไม่ได้บอกให้เฉย
โอ้โห
มันต้องเขียนรหัสใช่ปะล่ะมันถึงจะเนี่ยได้อะ แล้วบอสมองไม่ออกมันเป็นกล่องสีเขียวกับสีแดงเลยนะ
คือในสมองกูกดไปแล้วว่ามันคือกล่อง EXP แต่มันเว้
ไอ้ไฮหลอกกูนะเกือบออกเกมนะกูนี่
ย กูเล่นในโน้ตบุ๊กมึงเข้าใจไหมจอมันเล็กนิดเดียวอ่ะโน้ตบุ๊กอ่ะไอ้เหี้ย
บอสแล้วบอสได้มรกตมากี่ เม็ดอ่ะ ก็ บอลบอสได้มรกตมากี่เม็ดอะครับ
เยอะเยอะอยู่เยอะอยู่37 เม็ด
เฮ้ยทำไมได้เยอะจัง
เม็ดละ3,000ก็37,000โอ
มรกตเนี่ยนะเม็ดละ
เม็ดละ 3,000เลยเหรอครับตอน
้
3,000 มรกตเม็ดละ300
เนี้ยนะ
โอ
ตอนเนี้ย
โอ้้ แล้วถ้าเกิดสมมติเอาไปขายหมดน่าจะได้ประมาณหมื่นนิด
น่าเบื่อว่ะ
ได้เหรียญ AFK อยู่ประมาณ5
<laughs>
เหรียญโอเค้
โอ นายกมันโง่เนาะมันเอาของมาอะไรวะมันไม่เท่ากันเลยอ่ะใครจะไปโง่แรกวะไอ้เหี้ยกูถามจริงดิ
โอ้
เหี้ยใส่กล่องควยมาก็ไม่รู้
บอสบอสใจเย็น ใครจะไปโง่แรกถ้าเราไม่พลาดได้ป่ะบอสมันไม่เกี่ยว้
โอ
ไอ้บ๊อบแล้วมึงซ้ำบอสเลยเหรอ
นะฮะหมายถึงคนพลาดไม่เกี่ยวนะ
กูเสกเลยกูไม่สนแล้วกูไม่รักษาแล้วภาพลักษณ์อ่ะกูไม่แคร์แล้วใครจะมองไงช่างแม่ง
เป็นบอส
เหี้ย เดี๋ยวเปิดไปดูแอดมินแป๊บ
บอสอย่าทำถึงขั้นนั้นเลยบอสอย่า ไม่นะไอ้บอส
ไอ้บ๊อบมึงอินอะไรเนี่ย
เพื่อน
โอ้หัวร้อนอ่ะ มันกว่าจะรับได้อ่ะมันนุ่มมันหงุดหงิดอ่ะยิบย่อยยิบย่อย
ไม่เป็นไรครับ
งอกเขาไปไหนวะ
นั่นไหนเหี้ย
คนขายน้อยเหรอครับบอสเหรียญ AFK
ก็เยอะอยู่นะแต่มันต้องใช้เวลากูรับมาประมาณ3 วันแล้วกว่าจะได้30 เหรียญเนี่ย น่าเศร้าไหม
แล้วผมขายให้เอวาขายให้เอวาไป 15เหรียญ
เนี่ยมันขาย 120เหรียญเนี่ยมันขาย 120เหรียญบอสมันขาย120เหรียญ300,000ไอ้บาส120 300,000เอ้ย300,000หาร120เท่าไหร่วะ
ไม่ตามจริงมันต้อง240,000ป่ะมันไม่น่าขายแพงขนาดนั้นนะ เอ้ย300เหรียญนี่หว่าใช่ป่ะ มันเหรียญละ2,000
ว่าไงครับว่าไงครับ ครับผม
อ๋อ120เหรียญเนี่ยบอสมันต้อง240,000 300,000แพงไป
ใครชนมา
ไม่แพงอ่ะงอกไม่ได้งอก
โอ้ยเหี้ยเกาะกูหายครึ่งตัวเลย
ขอรองเท้าหน่อย
ก็คือบอสไปแลกเหรียญ FK มาใช่ไหมเมื่อกี้แกจะแลก EXP แต่แกไปกดบนกล่องมรกต ก็เขาอาละวาดจะเสกของเนี่ย เพื่อคุยดิ
มรกตเท่าไหร่อะได้มรกตมาเท่าไหร่บอส
เหมือนหนูเลย
ฮัลโหลครับ
ค่ะ
ฮัลโหลครับอยู่ไหนครับ
อยู่ตรง เรือท่าเรือล่างอะค่ะ
มาเรเบลได้ไหมครับผมเอาหมดเลย
ได้ได้ค่ะ
โอเคครับ
บอสแรกบอสมรกตมาทำไมอะ
กูเอาแล้วเสียงข่าวด้วยกูเอาหมดเลย
ไอมาเพื่อนอยู่ปะ
มรกตมาทำไม
ว่า
เหลือก็
ไม่มี airdrop หรอ
drop ทิ้งแม่งเลยไม่สนแล้วไอ้เหี้ย300,000อะ
มี
เฮ้ย
เอาให้ผมดิ
ไม่มี airdrop หรอ
เอาให้ผมก็ได้
ผมขอ
มีเขาเพิ่ง
ครับบอส
โอ้ยไม่เอา
ปรับของมาเล่นด้วยนะ
หัวร้อนว่ะ
ขอได้หรือเปล่าอ่ะ
แต่ยังไม่ลงมาใช่ปะ
หัวร้อนจริงหัวร้อนจริง
เออพรุ่งนี้เป็น5 ทุ่ม
ยังดีอะได้มรกต
บอส แลกไปเท่าไหร่อ่ะ30 เม็ดเหรอ
<laughs>
ก็ดีอ่ะ
โอ้โห
เหมือนหนูอะที่ได้พลาสติกมาให้พี่อะพี่
แล้วเขาบอกว่า
กี่อันนะตอนนั้นอ่ะ
แล้วบอสพูดว่ามรกตเม็ดละ3,000
20 30
<laughs>
เรียกบอกบอสเลยมรกตเม็ดเท่าไหร่ตอนนี้
อยู่ไหนครับอยู่ไหนครับเรียนเอเคครับ